สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำให้รู้จักกับบอร์ด Microcontroller นะครับ เป็นบอร์ดพัฒนาสำหรับ Microcontroller ตระกูล PIC หรือ PIC นะครับ โดยในรุ่นนี้จะเป็น PIC สามสามหนึ่ง มีโมเดล A และโมเดล B นะครับ ลักษณะของบอร์ดก็จะเป็น Compact Size ขนาดประมาณเท่าฝ่ามือนะครับ เจ็ดคูณสิบ เซนติเมตร สามารถที่จะใช้กับ controller ได้สองขนาดด้วยกันนะครับ ตั้งแต่รุ่นที่เป็น พี ดี ไอ พี สี่สิบ pin แล้วก็อีกขนาดหนึ่งก็คือ ยี่สิบแปด pin ซึ่งจะมีซ็อกเก็ตวางไว้อยู่ด้านใต้นี้นะครับ ซึ่งถ้าเราดูที่ตัวจริงในบอร์ดนี้นะครับ เมื่อถอดชิปออกก็จะเห็นว่ามีซ็อกเก็ตซ้อนกันอยู่ภายในอีกเป็นขนาด ยี่สิบแปด pin นะครับ นั่นก็คือเราสามารถที่จะทดสอบและพัฒนาโปรแกรมได้ทั้งสองไซส์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นขนาด สี่สิบ pin ที่มี ไอ โอ เยอะกว่า หรือขนาดย่อมลงมานะครับ ขนาด ยี่สิบแปด pin อย่างนี้นะครับ ในรายละเอียดของการต่อเนี่ย เราก็จะใช้พอร์ตนะครับ ที่เป็นแบบ ไอ ดี ซี สิบ pin นะครับ ทางด้านขวามือที่เห็นตัวสีดำๆนี่นะครับ หนึ่งพอร์ตก็มี สิบ pin เป็น วี ซี ซี หนึ่ง เส้น แล้วก็เป็น ground หนึ่ง เส้น เพราะฉะนั้นจะเหลือ Data Port จริงๆก็อยู่ภายในก็คือ แปด บิตนั่นเองนะครับ จัดเรียงเป็นกรุ๊ปตามพอร์ต A พอร์ต B C D นะครับ ส่วนพอร์ต E ก็จะมาปรากฏอยู่ตรง connector ด้านล่างนี้ครับ มีเพียงแค่ อาร์ อี ศูนย์ หนึ่ง สอง นะครับสำหรับ controller ที่เป็น สี่สิบ pin ในตัวบอร์ดชุดนี้นะครับ ก็ยังมีคุณสมบัติอื่นๆที่น่าสนใจอย่างเช่น การจัดการเรื่องของการโปรแกรมนะครับ โดยใช้ชิปที่เป็น Electronic Switch นะครับ ดังจะเห็นได้ว่าตัวบอร์ดเองไม่ได้มีตัวที่เป็น Mechanical Switch หรือสวิตช์เลื่อนที่จะให้เราปรับเลือกโหมดใดๆนะครับ เราสามารถที่จะทำการโปรแกรมผ่านทางพอร์ตนี่นะครับ พอร์ตที่เป็น Programming Port ของเรานะครับ ไอ ซี เอส พี สิบ pin ของทางเราเนี่ยนะครับ ซึ่งก็จะสามารถ control วงจร Electronic Switch เข้าไปโปรแกรมที่ตัว controller ได้โดยที่เราไม่ต้องกดสวิตช์ใดๆนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะทำการต่อใช้งานขาสัญญาณที่เป็นขาโปรแกรมอยู่ก็ตามนะครับนำไปต่อโหลดหรือต่อเป็นสวิตช์ แอล อี ดี อะไรต่างๆก็ดี ก็ไม่จำเป็นต้องปลดสายออกนะครับ เราก็สามารถที่จะตัววงจรจะจัดการให้เราเองนะครับ สามารถที่จะ disconnect load แล้วก็ทำการ programming เข้าไป จากนั้นก็เมื่อเสร็จเรียบร้อยก็จะทำการ reconnect เข้าไปเพื่อการใช้งานปกติอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่อย่างไรก็ดีเราก็ยังมี พอร์ตที่เป็น หก pin เนี่ยครับที่เป็น อาร์ เจ สิบเอ็ด เนี่ยเหมือนคล้ายๆโทรศัพท์เนี่ยนะครับแต่มีหก หกขาด้วยกัน อันนี้ก็จะเป็นมาตรฐานเดียวกันกับของทาง Microchip ซึ่งเราก็สามารถใช้กับชุดพวก Debugger โปรแกรมอย่างพวก ไอ ซี ดี Tool ของทาง Microchip ได้ มีจุดที่ ต้องให้ความสนใจในในเรื่องของการใช้งานพอร์ต Programming สอง พอร์ตนี้ก็คือตัว jumper ตรงนี้นะครับ เราจะเห็นว่าจะมี jumper ให้เรา ปรับเลือกนะครับ เมื่อใดก็ตามเราใช้เป็น ไอ ซี ดี เราก็ปรับ jumper มาที่ตำแหน่งนี้นะครับ ด้านล่างตำแหน่งที่เขียนว่า ไอ ซี ดี แต่ถ้าเราจะใช้ สิบ pin ด้านบนนะครับ ก็เลือกไปที่โปรแกรมนะครับ PROG ข้างบนนี้นะครับ ก็จะเป็นวิธีการในการปรับเลือกแค่นั้นเอง ถัดมาก็จะเป็น พอร์ตสื่อสารอนุกรม ไอ สองสอง นะครับ ก็จะมี สองสอง driver นะฮะเป็นชิป แล้วก็ต่อออกที่พอร์ตนี้นะครับ เป็น ไอ สองสอง มีหลอด แอล อี ดี แสดงสัญญาณ ที เอ็กซ์ อาร์ เอ็กซ์ ให้นะครับ ส่วนที่ถัดลงมาทางด้านมุมล่างซ้ายมือตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นโมเดล A กับ B แล้วนะครับ ก็จะแตกต่างกันตรงนี้แหละครับว่าโมเดล A ก็จะมีขั้ว connector ที่เป็น ยู เอส บี มาให้นะครับ แล้วก็โมเดล B ก็ไม่มีเท่านั้นเอง ความแตกต่างก็จะอยู่ที่กรณีที่เราจะใช้ชิป ที่สามารถรองรับการสื่อสารกับ ยู เอส บี ได้นะครับ อย่าง PIC สิบแปด เอฟ สองห้าห้าศูนย์ หรือ PIC สิบแปด เอฟ สี่ห้าห้าศูนย์ นะครับ ก็จะรองรับ ยู เอส บี port ตัวนี้จะเป็นพอร์ตที่ direct เข้าขา controller เลยนะครับ ไม่ได้มีวงจรแปลงสัญญาณ ยู เอส บี to serial แต่อย่างใดนะครับ ยังจะเห็นนะครับว่าตรงนี้ก็เป็นการ direct เข้าไปที่ขา pin ของตัว controller เลยนะครับ ไม่ได้มีชิปแปลงสัญญาณอยู่ด้านหลังนะครับงั้นไม่ได้ไม่ได้ใช้พวก ชิปอย่างเช่นพวก เอฟ ที สองสามสอง อะไรต่างๆนี้ไม่ไม่ได้ใช้อย่างนั้นนะครับ ตัวนี้จะเป็น รูปแบบของการ direct เข้าที่ controller แล้วก็ใช้คุณสมบัติ ยู เอส บี ของ controller โดยตรงนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ฟีเจอร์ของบอร์ดในรุ่นนี้นะครับ นอกจากนี้เองเราก็ยังสามารถที่จะปรับ เลือก power supply ได้ สอง ระดับด้วยกันก็คือส่วนที่เป็น สามจุดสาม โวลต์ แล้วก็ ห้า โวลต์ โดยปกติถ้า Open แบบนี้ก็จะเป็น ห้า โวลต์ นะครับ ถ้าเสียบ jumper เข้าไปก็จะเป็น สามจุดสาม โวลต์นะฮะ Input ใช้งานที่เป็น power supply ก็ใส่ได้ สอง ลักษณะก็คือเป็น ดี ซี jack หัวกลมๆดังนี้นะครับ สองจุดห้า มิลลิเมตร หรือ อ่าผ่านทางขั้วที่เป็น terminal นะครับ กรณีที่เรา ใช้งานใน จากตัว power supply นะครับ ที่มาเป็นสายๆเนี่ยก็จะ เสียบขันเข้าที่ตรงนี้ได้ อีกนิดนึงนะครับ ทางด้านล่าง อันนี้เขียนว่า Serial ที ที แอล นะครับ Serial ที ที แอล ตัวนี้ก็จะเป็นขาสัญญาณการสื่อสารพอร์ตอนุกรม ที เอ็กซ์ อาร์ เอ็กซ์ ที่ต่อมาจาก controller นั่นเองนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ผ่าน driver ออกไป ตัวตัวที่ผ่าน driver ออกไปจะเป็นระดับ อาร์ เอส สองสอง แล้วนะครับ แต่ตัวนี้ยังเป็นระดับ ที ที แอล หรือระดับสัญญาณของอ่าถ้าปรับไว้ที่ ห้า โวลต์ ก็คือ ห้า โวลต์ logic นะครับ กับถ้าเป็น สามจุดสาม ตัวนี้ก็จะเลเวลก็จะเหลือที่ สามจุดสาม นะครับ นี่ก็คือ direct เข้าที่ controller เลยนั่นเองนะครับ ในรายละเอียดของคู่มือก็จะมีบอก detail ไว้นะครับอย่างเช่น ตัวชิปที่สามารถจะใส่เข้าไปได้นะครับ รุ่น ยี่สิบแปด ขา รุ่น สี่สิบ ขานะครับ ในซีรีส์ PIC สิบหก หรือ PIC สิบแปด นะครับ Crystal ยี่สิบ เมกนะครับ ก็จะมีพอร์ตต่างๆ ตัวนี้ก็ใช้การโปรแกรมแบบ High Voltage Programming นะครับ อันนี้ก็คือคุณสมบัติของเครื่องโปรแกรมที่เราจะใช้เข้าไปได้นะครับ อันนี้ก็รายละเอียดที่ผมได้พูดถึงไปแล้วนะครับ ก็จะมีอยู่ในคู่มือ การใช้งานนะครับ ตำแหน่งของ ขา pin ต่างๆนะครับ ของเราก็จะจัดไว้ลักษณะอย่างนี้นะครับ พอร์ต A B C D นะครับ ที่เป็นพอร์ต สิบ pin นะครับ ก็จะเรียงบิตไปนะครับ จากขา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ไปกระทั่งถึง สิบ เนี่ย ก็จะเรียงไปเป็นบิต ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันไหนไม่มีก็เป็น เอ็น ซี no connect no connect นะครับ แล้วก็ วี ซี ซี ground พอร์ต A จะมีแค่ พี เอ ศูนย์ ถึง พี เอ ห้า นะครับ ส่วนพอร์ตอื่นๆก็จะมีเต็ม แปด บิตนะครับ ไม่ว่าเป็น B C D นะครับ ก็จะเห็นว่ามันจะมี ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครบทั้ง แปด บิต ยกเว้นพอร์ต E นะครับ จะเป็น wafer connector อย่างนี้นะครับ มี หก pin I E ศูนย์ หนึ่ง สอง นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของ สัญญาณขาต่างๆนะครับ นี่วิธีการใช้ในการโปรแกรมนะครับ ชุดที่แนะนำก็จะเป็นตัว PIC พี เค ทู นะครับ เป็นตัวนี้นะครับ ซึ่ง ตัวนี้ก็จะสามารถที่จะ link interface เข้าได้ สอง พอร์ตเช่นเดียวกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น อาร์ เจ สิบเอ็ด ตัวสีเทาแบบนี้ หรือแต่ที่แนะนำก็จะเป็นพอร์ต สิบ pin ตรงนี้นะครับ เหตุผลที่แนะนำก็เนื่องจากว่าตัว interface ชุดนี้นะครับ เมื่อต่อใช้งานเนี่ยก็จะเป็นลักษณะนี้ เสียบเข้าที่นี่ ครับ อีกด้านหนึ่งก็จะต่อเข้ากับ ยู เอส บี ในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ เหตุผลที่แนะนำเป็นพอร์ตชุดนี้ก็คือว่าเราจะสามารถใช้ คุณสมบัติที่เรียกว่า Auto Electronic Switch ได้อย่างสมบูรณ์แบบเลยก็คือ ตัวฮาร์ดแวร์ในชุดโปรแกรมที่เป็นผ่านทางพอร์ต สิบ pin เนี่ยนะครับ ก็จะมีขาสัญญาณที่เราจะใช้ในการควบคุม Electronic Switch ที่นี่นะครับ แล้วก็สามารถโปรแกรมเข้าสู่ชิปได้อย่างสะดวกสบายโดยที่ไม่ต้องกดสวิตช์ใดๆนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นแนะนำก็จะเป็น ชุดโปรแกรมชุดนี้นั่นเองนะครับ มี มักจะมีคำถามถามมาบ่อยๆนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ โปรแกรมที่ใช้เขียนนะครับ ตัวฮาร์ดแวร์เองไม่ไม่ได้ถูกจำกัดในเรื่องของ ซอฟต์แวร์นะครับยังจะเห็นว่าไม่ได้ระบุว่าจะต้องใช้เป็นซอฟต์แวร์ตัวไหนนะครับ เนื่องจากว่าวิธีการโปรแกรมลง controller นั้น โปรแกรมที่จะเขียนเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น Assembly นะครับ Basic จาก PIC Basic Pro ภาษา C นี่มีเยอะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น MPLAB เอ็กซ์ ซี ของ Microchip เองนะครับ จาก Micro C จาก ซี ซี เอส อะไรต่างๆก็ตามเนี่ยนะครับ สุดท้ายหลังจากการเขียนโปรแกรมและ Compile เราจะได้ไฟล์นามสกุล .hex นะครับ เราก็จะนำ hex ไฟล์ที่ได้นั้นมาทำการโปรแกรมลงไปในชิป โดยผ่านเจ้าเครื่องโปรแกรมตัวนี้นะครับทำการ เปิดเจ้า hex ไฟล์ที่เราต้องการโปรแกรมลงไป แล้วก็โหลดผ่าน ชุดดาวน์โหลดลงไปที่ชิป เพราะฉะนั้นตัวฮาร์ดแวร์บอร์ดไม่ไม่ได้ถูกจำกัดอยู่ที่ภาษาในการเขียนนะครับ อันนี้ก็จะอยู่ที่ความถนัดของผู้ใช้และผู้ผู้พัฒนามากกว่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมวิธีการใช้งานบอร์ดพัฒนาในรุ่นนี้ครับ